สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะหวานๆก็จะมาทำเมนูชาเขียวแล้วก็ชาไทยแบบถังค่ะ ตามที่มีเพื่อนๆขอกันเข้ามานะคะ วิธีทำก็ไม่ยากเลยค่ะ ก่อนที่จะไปดูวิธีการทำก็ฝากเหมือนเดิมนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม ก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปเมนูใหม่ๆของเราแบบนี้นะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะก็เตรียมถุงกรองมาเลย ถุงกรองเราก็ทำความสะอาดมาเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้จะใช้เป็นถุงกรองค่ะ เดี๋ยวจะทำไปพร้อมๆกันทั้งชาเขียวแล้วก็ชาไทยเลยค่ะ สำหรับสูตรถังนะคะ ก็จะใช้ผงชาเขียวอยู่ที่ สาม ช้อนโต๊ะค่ะ ทั้งชาเขียวแล้วก็ชาไทยเราจะใช้สูตรเดียวกันเลยนะ ชาเขียวก็จะใช้อยู่ที่ สาม ช้อนโต๊ะ สำหรับผงชาไทยก็จะใช้อยู่ที่ สาม ช้อนโต๊ะเหมือนกันค่ะ นี่เลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นผงชาไทยค่ะ ก็ตักมาเลยนะคะ สาม ช้อนโต๊ะ ใช้สูตรเดียวกันนะคะ เวลาทำเราจะได้จำง่ายขึ้นค่ะ จากนั้นก็จะใช้น้ำร้อนเพื่อที่จะมากรองเอาน้ำชาค่ะ จะเริ่มทำจากชาเขียวก่อนเลยนะคะ จะใช้น้ำร้อนอยู่ที่ สามร้อยมิลลิลิตร เทลงไปบริเวณถุงกรองให้ผ่านตัวใบชานะคะ ยกสูงนิดนึงค่ะ แล้วก็เทสลับชักชาไปมา ห้าถึงหก รอบนะคะ เสร็จแล้วก็มาทำชาไทยต่อกันเลยค่ะ ก็จะใช้น้ำร้อนอยู่ที่ สามร้อยมิลลิลิตร เท่ากันเลยค่ะ แล้วก็เทสลับชักชาไปมา ห้าถึงหก รอบเหมือนกันเลย พอครบแล้วก็กรองบีบสกัดเอาน้ำชาได้เลยค่ะ ทั้งชาเขียวแล้วก็ชาไทยเลย เสร็จแล้วเราก็จะได้น้ำชาทั้งชาเขียวแล้วก็ชาไทยแล้วค่ะ พอเราได้น้ำชาแบบนี้แล้ว ต่อไปเราก็จะมาใส่เป็นครีมเทียมค่ะ สูตรนี้เราจะใส่ครีมเทียมแล้วก็น้ำตาลทรายด้วยนะคะ ก็จะใส่ครีมเทียมไปที่ สอง ช้อนโต๊ะ ทั้งชาเขียวแล้วก็ชาไทยเลยค่ะ จากนั้นก็จะตามด้วยน้ำตาลทราย สอง ช้อนโต๊ะค่ะ ทั้งชาเขียวแล้วก็ชาไทยเหมือนกันเลยค่ะ แล้วก็ทำการคนให้น้ำตาลทรายแล้วก็ครีมเทียมละลายก่อนค่ะ พอละลายดีแล้วต่อไปก็จะใส่นมข้นหวาน หกสิบมิลลิลิตร ทั้งสองแก้วเลยนะคะ ทั้งชาเขียวแล้วก็ชาไทยเลย จากนั้นก็จะตามด้วยนมข้นจืด หกสิบมิลลิลิตร ทั้งสองแก้วเหมือนกันเลยค่ะ เสร็จแล้วก็ทำการคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันเลยค่ะ พอคนทุกอย่างให้เข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะได้ในส่วนของน้ำชาเขียว แล้วก็น้ำชาไทยแล้วค่ะ ต่อไปเราก็นำถังตักน้ำแข็งมาเลย เราก็จะเทในส่วนของน้ำชาใส่ถังได้เลยค่ะ ถังที่ใช้วันนี้นะคะ ก็จะเป็นถังไซส์ สี่สิบห้า ออนซ์ หรือว่า หนึ่งพันสามร้อยมิลลิลิตร นะคะ อันนี้คือซื้อมาจากแมคโครนะ ก็ตักน้ำแข็งมาแบบนี้ จากนั้นก็เทน้ำชาใส่ลงไปได้เลยค่ะ น้ำแข็งก็อาจจะยุบหน่อยนะคะ เราก็สามารถเติมน้ำแข็งลงไปอีกได้ค่ะ แค่นี้ก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สามารถปิดฝาแล้วก็เสิร์ฟได้เลย หรือใครอยากจะราดเป็นนมข้นจืดด้านบนอีกก็ได้ หรือจะ top เป็นฟองนมด้านบนก็ได้ อันนี้ก็แล้วแต่ชอบได้เลยค่ะ และนี่ค่ะเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ ก็เป็นอีกสองเมนูที่ยอดนิยมนะคะสำหรับเมนูชาเขียว แล้วก็ชาไทยค่ะทำได้ง่ายๆแบบนี้เลย ลองไปทำกันดูนะคะ วันนี้เราก็มาแชร์สูตรให้แล้วนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ขอกันเข้ามาค่ะ ไปปรับรสชาติตามที่ตัวเองชอบได้เลยนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ด้วยนะ และที่สำคัญสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม ก็อย่าลืมกดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปเมนูใหม่ๆของเราแบบนี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ